สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook แล้วก็เพื่อนๆใน Socialcam ทุกๆคนนะครับ เนื่องจากว่าคือผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ตอบแชท เนื่องจากว่าอยากพักผ่อน เมื่อคืนไม่ได้นอน <laughs> อ่านหนังสือสอบ แล้วก็เพิ่งจะได้นอนเมื่อตอนเย็นแค่ สองชั่วโมงเอง แล้วก็เดี๋ยวจะอาบน้ำ แล้วก็จะนอนหลับพักผ่อนแล้วครับ เออ ทำไมดูในกระจกกับดูในกล้องรู้สึกหน้ามันจะสมๆไม่เท่ากัน ยังไงคืนนี้ก็นอนหลับพักผ่อนกันฝันดีกันนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ